กลางใจกรุงเทพมหานคร มีวัดเก่าแก่ที่หลายคนรู้จักชื่อกันดี วัดสุทัศน์เทพาราม วัดที่ตั้งอยู่ไม่ไกลจากเสาชิงช้า วัดที่เต็มไปด้วยประวัติศาสตร์ยาวนาน และยังเป็นหนึ่งในวัดที่เชื่อกันว่า มีสิ่งที่มองไม่เห็นอยู่ร่วมกับคนเป็นมานานนับร้อยปี ฝากกดไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจหน่อยนะครับ ยินดีต้อนรับสู่เอกพาหลอน คืนหนึ่ง ยามระฆังวัดดังสามครั้ง มีพระลูกวัดรูปหนึ่งตื่นขึ้นมาพร้อมเสียงร้องโหยหวน เสียงนั้นแผ่วเบาแต่ยาวนาน เหมือนคนกำลังทรมาน หิวน้ำ หิวเหลือเกิน พระรูปนั้นเล่าว่าเสียงนั้นไม่ได้มาจากคน แต่มาจากเหนือหัว และเมื่อท่านเงยหน้ามอง ก็เห็นเงาร่างหนึ่งสูงเท่าต้นตาล ผอมแห้งจนเห็นกระดูก มือยาวเกือบแตะพื้น ดวงตาลึกโบ๋ ตำนานเรื่องนี้เริ่มต้นมาหลายสิบปีก่อน มีผู้หญิงชราผู้หนึ่ง ชื่อย่ามิ่ง อยู่แถวสี่แยกเสาชิงช้า ย่ามิ่งไม่ชอบพระไม่ชอบวัด เวลาเห็นพระเดินบิณฑบาตก็จะตะโกนด่า สวดอะไรกันนักหนา กินข้าวฟรีทุกวัน ชาวบ้านต่างว่ากันว่า ย่ามิ่งปากกล้า จิตใจหยาบ ไม่เคยทำบุญ ไม่เคยให้ทาน แม้แต่ข้าวสารหนึ่งเม็ดก็ไม่เคยถวายพระ วันหนึ่ง ย่ามิ่งล้มป่วย ไม่มีลูกหลานดูแล ตายอย่างโดดเดี่ยวในบ้านไม้หลังเก่า ติดกับวัดสุทัศน์ หลังงานศพผ่านไปไม่ถึง7 วัน พระที่อยู่วัดเริ่มได้ยินเสียงร้องกลางดึก เสียงนั้นดังลอดมาจากหลังเจดีย์ใหญ่ หิวเหลือเกิน ขอข้าวที หลายคืนติดต่อกัน พระลูกวัดรูปหนึ่งตื่นขึ้นมาพร้อมเหงื่อชุ่มกาย เพราะนอกจากเสียงร้องแล้ว ยังมีเสียงโซ่เหล็กลากไปตามพื้น แกรก แกรก และบางคืนท่านเห็นเงาสูงใหญ่โผล่ขึ้นมาจากด้านหลังพระโบสถ์ ยืนพนมมือร้องไห้ ก่อนจะค่อยๆ เลือนหายไปกับลมยามดึก มีคนเห็นจริง เมื่อปี 23 มีช่างภาพคนหนึ่งชื่อคุณสมชาย เขาได้รับว่าจ้างจากสำนักข่าว ให้มาถ่ายพระวิหารและเจดีย์ของวัดสุทัศน์ในตอนกลางคืน เพราะต้องการภาพไฟประดับช่วงงานเทศกาล เวลาประมาณเที่ยงคืนเศษๆ ตอนเขากำลังตั้งขากล้องอยู่หลังเจดีย์ เขาได้ยินเสียงเหมือนคนลากเท้า ครืด ครืด เขาคิดว่าอาจจะเป็นคนเมาหรือคนจรจัด แต่เมื่อหันไฟฉายไป เขากลับเห็นร่างหนึ่ง สูงผิดมนุษย์ ยาวจนหัวเกือบชนยอดประตูซุ้ม ดวงตาแดงจัด มองตรงมาที่เขา สมชายสะดุ้งสุดตัว เขาถอยหลังจนกล้องล้ม แต่สิ่งที่น่ากลัวที่สุดคือ ภาพที่กล้องจับได้ เมื่อเขานำฟิล์มไปล้างในวันรุ่งขึ้น เงาร่างในภาพนั้นสูงกว่าทุกสิ่งในเฟรม ยืนพนมมือแต่ไม่เห็นหน้า หลังจากนั้นสมชายป่วยทันที เขาเล่าว่าทุกคืนจะได้ยินเสียงผู้หญิงมาร้องขอข้าว และต้องเอาข้าวใส่บาตรทำบุญทุกวันจนกว่าจะหาย มีพระเล่าด้วยตาเห็น พระครูวัดสุทัศน์องค์หนึ่ง เคยออกมากวาดลานวัดตอนตีสอง เพราะมีงานในตอนเช้า ท่านเล่าว่าตอนกวาดลานอยู่ดีๆ ก็ได้ยินเสียงคนเดินอยู่บนหลังคาโบสถ์ ตึก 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 พอเงยหน้าขึ้นไป ไม่เห็นใคร แต่กลับมีเงาทอดยาว ลงมาบนพื้น เงาร่างนั้นสูงกว่าธรรมดา จนเกือบยืนมาถึงตรงหน้า ท่านพยายามสวดมนต์ แต่เสียงสวดกลับกลายเป็นเสียงสะอื้นของใครบางคน ดังมาพร้อมลมเย็นที่พัดวูบผ่านร่าง พระครูบอกว่าท่านไม่ได้กลัว แต่รู้สึกสงสารมากกว่า เพราะเชื่อว่าวิญญาณนั้นอาจจะเป็นเปรตที่ยังไม่ได้รับการปลดปล่อยจากบาปเก่า ในแต่ละปีวัดสุทัศน์จะมีการทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้แก่เปรต โดยเฉพาะในวันสารทไทย จะมีพระสวดมนต์และนำอาหาร น้ำดื่มมาวางไว้บริเวณเจดีย์ใหญ่ เพื่อถวายเปรตที่เชื่อว่ายังสถิตอยู่ ชาวบ้านบางคนที่มาไหว้พระในวันนั้น เคยเล่าว่าเห็นเงา ยาวสูง เดินผ่านบริเวณศาลา ทั้งที่แดดยังไม่ตกดิน และทุกครั้งที่มีการทำบุญ เสียงร้องหิวเหลือเกินก็จะเงียบหายไปชั่วระยะหนึ่ง เรื่องนี้ยังไม่จบ จนถึงทุกวันนี้ แม้จะไม่มีใครเห็นเปรตวัดสุทัศน์ชัดเจนอีก หลายคนยังยืนยันว่า บางคืนจะมีเสียงแผ่วๆ ลอยมาจากหลังเจดีย์ ขอน้ำหน่อย หิวน้ำเหลือเกิน พระที่วัดจึงทำบุญให้ทุกเดือน เพราะเชื่อว่าวิญญาณนั้นยังคงรอการปลดปล่อย รอใครสักคนที่จะอุทิศส่วนกุศลให้ ชาวบ้านบางคนเล่าว่า ถ้าผ่านวัดสุทัศน์ในตอนตี 3 อย่าเอ่ยชื่อใคร อย่าเรียกใคร เพราะถ้าคุณตอบเสียงเรียกที่ได้ยิน เขาว่ากันว่า คืนนั้นเอง คุณจะได้ยินเสียงนั้นกลับมาเรียกชื่อคุณ และไม่มีใครรู้ว่าหลังจากนั้นจะเกิดอะไรขึ้น วัดสุทัศน์อาจจะเป็นเพียงวัดหลวงในสายตาของคนทั่วไป แต่สำหรับใครที่เคยได้ยินเสียงนั้น มันคือเครื่องเตือนใจว่า บาปไม่ได้หายไปไหน วิญญาณที่ไม่ได้รับการอภัยจะยังคงวนเวียนอยู่ รอวันหนึ่งที่ใครสักคนจะยื่นน้ำเย็นให้ดื่ม เพื่อดับความกระหายของเปรตที่วัดสุทัศน์แห่งนี้ ถ้าคุณชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ และฝากคอมเมนต์มาให้หน่อยครับ ว่าคุณคิดว่ายังไงเกี่ยวกับเรื่องนี้ คิดว่าวัดสุทัศน์มีผีเปรตจริงไหม